สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับฉวีวรรณร้านขายของชำน้อยๆคือเก่าเนาะค่ะ กลับมาพ้อกันก็มีเรื่องราวดีๆสิมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่าค่ะ ฉวีวรรณก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามคลิปในช่องฉวีวรรณ ปันสุขเนาะค่ะ เนื่องจากมื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ 8 เมษา 2565 เนาะค่ะ กะใกล้ถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะค่ะ ก็บ่ฮู้ว่าพี่น้องลูกหลานบ้านเฮานะคะสิมีการเดินทางกลับบ้านบ่ แล้วก็สิมีการจับจ่ายใช้สอยบ่ แต่ว่าร้านชำน้อยๆอยู่ต่างจังหวัดแบบร้านฉวีวรรณนะคะ ก็ต้องมีการเตรียมการน้อยหนึ่งเนาะค่ะ อาจสิซื้อสินค้ามาเพิ่ม แต่ว่ามื้อนี้ค่ะ ฉวีวรรณสิทำความสะอาดในร้าน ก็คือที่จริงก็ได้เช็ดทำความสะอาดมาตั้งแต่มื้อวานล่ะค่ะ บางส่วนเนาะค่ะ เนื่องจากชั้นแบบนี้นะคะทุกคน เวลาเราใช้งานโดนๆเนาะค่ะ พื้นที่เฮาวางสินค้านะคะ สิเป็นฝุ่นเกาะ คือบางทีเฮาเอาไม้ขนไก่ปัดก็บ่ออกนะคะ ก็คือต้องเช็ดทำความสะอาดเนาะค่ะ มีวิธีการจั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ วิธีการกะเตรียมน้ำใส่ถังหรือใส่กะละมังก็ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็คือใส่ผ้าแบบที่มันสามารถซับน้ำได้ดีนะคะ อันนี้เป็นผ้าที่ใช้เช็ดรถนะคะ ก็เอามาจุ่มน้ำเนาะค่ะ จุ่มน้ำให้เปียกๆ แล้วก็เฮาก็บิดให้มันหมาดเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ฉวีวรรณใช้มือเดียวเนาะค่ะ ก็คือบิดน้ำออกให้หมดให้แห้งหมาดๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเฮาใช้งานชั้นไปโดนๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ ที่ลักษณะก็สิเป็นฝุ่นเกาะ ถ้าเฮาใช้ไม้ขนไก่ คือก็สิปัดแต่ฝุ่นด้านบนออกนะคะ คือที่ติดอยู่กับพื้นสีขาวนะคะ สิบ่ออก สู้เฮาใช้ผ้าเช็ดบ่ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เวลาเฮามีสินค้าที่แบบว่าบ่เต็มชั้นเนาะค่ะ เฮาก็หาจังหวะที่เฮาสิเช็ดนะคะ ก็คือเลื่อนสินค้าไปเรื่อยๆ แล้วก็เช็ดไปเรื่อยๆ ก็เลื่อนสินค้าไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ก็เช็ดทำความสะอาดไป แล้วก็เช็ดแล้วแล้วเฮาก็จั่งจัดใหม่ก็ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เช็ดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เลื่อนสินค้าไป เช็ดไปแบบนี้เนาะค่ะ สิเฮ็ดให้พื้นสะอาดแบบบ่มีฝุ่นเลยนะคะ ชั้นที่เป็นสีขาวๆนะคะ นี่ค่ะ เช็ดไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะค่ะ เลื่อนสินค้าไปเช็ดไป แต่ว่าถ้าเป็นโตสินค้าที่เฮาติดป้ายราคาไว้แบบนี้ค่ะ ห้ามเอาผ้าไปเช็ดเด้อค่ะ เพราะว่าสิเฮ็ดให้ป้ายราคาเป็นคราบน้ำแล้วก็สกปรกนะคะ นี่ค่ะ กะเช็ดไปเลื่อนสินค้าไปเรื่อยๆแบบนี้จนกว่าสิหมดเนาะค่ะ ที่จริง สิกะเช็ดทำความสะอาดมาตั้งแต่มื้อวานแล้วเนาะค่ะ กะเหลืออยู่แค่บางส่วนที่ยังบ่ทันได้เช็ดเนาะค่ะ กะนี่ล่ะค่ะ กะเลื่อนสินค้าออกไปเรื่อยๆ เช็ดไปเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งมาจัดใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ ไม้ขนไก่ปัดบ่ออกแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ เช็ดไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ ผ้าที่เฮาซับน้ำมา มันก็สิแบบเริ่มหมาดๆพอดีนะคะ เฮาบ่ห้ามให้เป็นน้ำเป็นซุ่มใส่พื้นที่เฮาเช็ดเนาะค่ะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้สินค้าเสียหายนำนะคะ นี่ค่ะ เช็ดไปเรื่อยๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ชั้นเฮาก็สิแบบสะอาดเนาะค่ะ บ่มีฝุ่น ถ้าเป็นโตสินค้านะคะ ให้ใช้ไม้ขนไก่ปัดสิเหมาะที่สุดนะคะ ค่ะ ฉวีวรรณก็เช็ดไปเรื่อยๆแบบนี้ทุกชั้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นโตสินค้า ถ้ามีฝุ่นเกาะ เฮาก็สามารถเอาไม้ขนไก่ปัดแบบนี้ได้เลยค่ะ ตามชั้น ตามสินค้า คือใช้ไม้ขนไก่ปัดได้ตลอดเวลาเลยนะคะ นอกจากว่าเวลาดนไปที่มันแบบเป็นฝุ่นเกาะที่พื้นเนาะค่ะ กะดนๆเฮาจั่งใช้ผ้าเช็ดก็ได้ค่ะ ผ้าที่เฮาเช็ดทำความสะอาดไปแล้ว มันเริ่มมีฝุ่น เริ่มสกปรกเนาะค่ะ เฮาก็สามารถเอามาล้าง ทำความสะอาด แล้วก็บิดให้แห้งหมาดๆ แล้วก็เฮาก็เอาไปเช็ดต่อได้เลยค่ะ จนกว่าสิแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นส่วนที่เช็ดทำความสะอาดไว้แต่มื้อวานเนาะค่ะ แล้วก็มีการจัดเรียงไว้แล้วนะคะ นี่ก็สิเป็นส่วนที่มื้อวานได้เลื่อนเพื่อทำความสะอาดเนาะค่ะ ก็ต้องเอาสินค้ามาเพิ่ม แล้วก็จัดเรียงใหม่ให้เป็นแถวเป็นแนวเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อวานบ่ทันได้เพิ่มสินค้า ก็บ่ทันได้จัดแถวให้เรียบร้อยนะคะ
นี่ก็เป็นสินค้าที่ซื้อมาใหม่เนาะค่ะ ยังบ่ทันได้ติดราคานี่ค่ะ ก็ต้องติดราคาแล้วก็สิเอาไปวางเทิงชั้นต่อไปค่ะ นี่ค่ะ เฮาสามารถที่สิทำความสะอาดช่วงที่แบบสินค้าเฮาหมด แล้วเฮาบ่ได้เอาสินค้าใหม่มาวาง ชั้นเฮาก็สิว่าง สมมุติว่าเฮาเช็ดด้านนี้ก่อนเนาะค่ะ เฮาก็เลื่อนสินค้ามา แล้วก็ อันนี้บริเวณนี้ฉวีวรรณเพิ่งเช็ดไปเมื่อวานเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงกลางคืนสิมีแมลงค่ะ เฮาเช็ดด้านนี้เช็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เฮาก็เลื่อนสินค้ามา เฮาก็เช็ดต่อไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ถ้าเฮาเช็ดทำความสะอาดแล้ว มื้อต่อมามีฝุ่นมีแมลงแบบนี้ค่ะ
เฮาก็สามารถที่สิเอาไม้ขนไก่นะคะ ปัดทำความสะอาดแบบนี้ได้เลยค่ะ ปัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ในช่องว่างในโตสินค้าเนาะค่ะ คือบ่ต้องย้านสินค้าเสียหายนะคะ นี่ค่ะ ปัดทำความสะอาดไปเรื่อยๆ เท่าที่เฮามีเวลาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ปัดไปทุกซอกทุกมุมเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นส่วนที่เมื่อวานได้เช็ดทำความสะอาดพื้นไปแล้วเนาะค่ะ ก็นี่ค่ะ ปัดที่โตสินค้าได้แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นส่วนที่ยังบ่ทันได้แบบจัดเรียงให้เข้าที่เข้าทางสวยงามเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็ต้องเอาสินค้ามาเพิ่ม คือส่วนนี้ได้ทำความสะอาดพื้นไปแล้วเนาะค่ะ ก็สามารถเอาไม้ขนไก่ปัดได้เลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอาสินค้ามาวางเพิ่ม กะเดี๋ยวฉวีวรรณกะสิไปจัดร้านก่อนเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แน่เด้อค่ะ มีเรื่องราวดีๆก็สินำมาเล่าสู่ฟังคือเก่าค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ